วิธีสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน lineman นะครับ เริ่มต้นให้เราไปที่ lineman นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปนะครับ คือดาวน์โหลดเสร็จแล้วลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นวิธีการสั่งซื้ออาหารนะครับ ให้ใช้1นิ้วปัดซ้ายหรือขวานะครับ ไปหาคำว่า lineman นะครับ ก็คืออยู่หน้าแอปพลิเคชัน lineman นั่นเองนะครับ
S lineman
หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ 1 นิ้วเคาะ3ครั้งตรงแอปพลิเคชัน lineman นี่แหละครับ 1 2 3 จะมี
เอาแอปออกปุ่ม
dialog ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้ 1 นิ้วปัดไปด้านขวามือนะครับ เพื่อหาคำว่าสั่งอาหารนะครับ
ต้องใช้แชร์แอปแก้ไขเรียกรถเมดเซนสั่งของปุ่มสั่งอาหารปุ่ม
เมื่อเจอคำว่าสั่งอาหารเสร็จแล้วใช้ 1 นิ้วเคาะ2ครั้งเพื่อเลือกเมนูนี้ครับ
lineman
จากนั้นนะครับใช้ 1 นิ้วปัดขวาไป
จัดส่งสั่งไว้รับเลยจัดส่งสั่งเดียวทันที่ค้นหาร้านหรือเมนูอาหาร
เพื่อหาคำว่าค้นหาร้านหรือเมนูนะครับ ถ้าใครต้องการ fix อาหารประเภทอาหารนะครับ แต่ผมไม่ต้องการที่จะ fix นะครับ ผมต้องการที่จะหาอาหารที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็คือเมนูส่งฟรีใกล้เคียงนั่นเองนะครับ
ปุ่มดอกปุ่มรถเข็นโลปุ่มโลโก้อื่นภาพส่งฟรีใกล้บ้าน
ก็จะเจอคำว่าส่งฟรีใกล้บ้านนะครับ หลังจากที่ใช้ 1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยนะครับ เมื่อเจอแล้วใช้ 1 นิ้วเคาะ2ครั้งเข้าไปครับ
ที่อยู่จัดส่งบ้าน
หลังจากนั้นนะครับ
เลือกอยู่โลโก้อื่นที่อยู่จัดส่งบ้าน
เขาก็จะให้เราเลือกที่อยู่จัดส่งนะครับ
Search Food Home ปุ่มที่อยู่จัดส่งบ้าน
ถ้าใครยังไม่เคย เรียกหรือว่ายังไม่เคยใช้บริการนะครับ ก็ให้เพิ่มที่อยู่จัดส่งเข้าไปตรงนี้นะครับ
ที่อยู่จัดส่งที่อยู่จัดส่งค้นหาที่อยู่บนแผ่น
1 นิ้วเคาะ 2ครั้งเข้าไป
My Address ดูทั้งหมดปุ่มบ้าน35เครื่องไอคอนที่ทำงาน I C I เพิ่มที่อยู่ใหม่
เขาก็จะมีคำว่าเพิ่มที่อยู่ใหม่นะครับ โดยการใช้ 1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่าเพิ่มที่อยู่ใหม่ก็เคาะเข้าไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมมีที่อยู่อยู่แล้ว ผมก็จะมาเลือก
ไอ C I ที่ทำงาน I บ้าน35 เครื่องหมายทับ8 ซอยคูบอล27แยก 37คูบอล
ที่อยู่ที่ผมล็อกเอาไว้นะครับ ปึ๊บ ผมก็เลือกที่อยู่เสร็จแล้วนะครับ
บาร์แบล็กปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
หลังจากนั้น 1 นิ้วปัดขวาไปครับเขาก็จะค้นหาร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียงที่จะส่งของเรานะครับ
ร้านใกล้ Search Food Home ที่อยู่จัดเลือกอยู่
ใช้ 1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยครับ
เจ๊แดง3ย่านส้มตำคอหมูย่างจัสครีมวิลลี่คูบอล
ถ้าสมมติว่าผมต้องการไปที่ร้านเจ๊แดง3ย่านตรงนี้ 1 นิ้วเคาะ2ครั้งเข้าไป
บาร์แบล็กปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับใช้
อาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
3นิ้วปัดขึ้น เพื่อที่จะข้ามหน้าโฆษณาตรงนี้ไป
5ถึง11จาก 152
จากนั้นใช้ 1 นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอ
คอมโบ1ส้มตำไก่ย่างลดพิเศษเฉพาะที่ lineman โปรเดือด129 บาท
129 บาท
224 บาท
ถ้าสมมุติว่า
plus plus ขีดตำหลวงพระบางถาด269บาท
ผมอยากกิน ผมจะสั่งตำหลวงพ่อบาง มันเป็นยังไงไม่รู้ตำหลวงพ่อบางนะครับ ถาดตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ 1 นิ้วเคาะ2ครั้งไป
ปุ่มภาพถ่ายหน้าจอ
หลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วปัดขวามา
ถั่วเขียวภาพ ถั่วเขียวผ้าต้ามะเขือเทศ สปาเกตตี้ ภาพตำหลวงพระบางถาด น้ำส้มตำ กรุณาเลือก แยก กรุณาเลือกหนึ่งข้อ
เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ คุณสมบัติหรือว่าเลือกอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็น top เข้ามานะครับ
แยก separate 0 บาท
ก็จะมีแยก
ตำพร้อมทาน ready to eat 0 บาท
ตำพร้อมถาดพร้อมรับประทานเลย
ระดับความเผ็ดตำพร้อมทาน ready to eat ตำพร้อมทาน
ผมก็จะเลือก ตำพร้อมถาดแล้วกัน
ready to eat 0 บาท
ready to eat พร้อมที่จะรับประทานนะครับ อันนึงนิ้วปัดขวามา
ระดับความเผ็ดข้อ
เลือกระดับความเผ็ดนะเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วย
ไม่ใส่พริก 0 บาท เผ็ดน้อย พริก 1 เม็ด 0 บาท เผ็ดน้อย เผ็ดปกติ พริก 3 เม็ด 0 บาท
เอาผมเอาเผ็ดน้อยแล้วกันพริก1 เม็ดเผื่อพริกเม็ดเท่าหัวแม่มือนะครับ
เผ็ดมาก พริก 6 เพิ่ม หัวข้อ
ทีนี้ก็ปัดขวาไปจะเป็นท็อปละ
เลือกสูงสุด 1 ข้อ คอหมูย่าง บวกข้าวเหนียว grilled pork next บวก sticky rice 149 บาท
โอ้ถ้าบวกข้าวเหนียวบวกคอหมูย่างบวกอะไรเข้าไปเพิ่มมาอีก100 กว่าบาท
หมูปิ้งข้าวคั่ว บวกข้าวเหนียว grilled pork with roasted brown rice บวก sticky rice 105 บาท ไก่ย่างข้าวคั่ว grilled chicken with crown roasted rice 119 น้ำตกหมู grilled pork ไส้อ่อนหมูย่าง ข้าวเหนียว sticky rice หมด แคบหมูไร้มัน ข้าวเหนียว sticky rice หมด แคบหมูไร้มัน ต้นตำรับ Crispy Pork Rice Original 29 บาท รายละเอียดเพิ่มเติมแคบหมูไร้มันต้นตำรับ
สมมติว่า ผมต้องการ
Crispy Pork Rice Original
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาอะไรเลย
29 บาทรายละเอียดเพิ่ม
ข้ามไปเลยนะ
เช่น ไม่เอาผัก ช่อง ปุ่ม อาจเป็นไปได้ ลด 1
ก็หนึ่งนิ้วปัดขวาไป
ปุ่ม ใส่ตะกร้า ปุ่ม 1 ปุ่ม
หรือ
เช่น ไม่เอาผัก ช่อง ปุ่ม เช่น ไม่เอา รายละเอียดเพิ่มเติม
หนึ่งนิ้วปัดขวาปัดซ้ายย้อนกลับมานะครับ
แคบรายละเอียดเพิ่มเติม
ตรงหัวข้อที่บอกว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เช่น ไม่เอาผักช่องป้อนข้อความ
หนึ่งนิ้วปัดขวามา ที่มัน
รายละเอียดเพิ่มเติม เช่น ไม่เอาผักช่องป้อนปุ่ม
ให้เราพิมพ์นะครับ
อาจเป็นเช่นไม่เอาผัก
ตรงนี้ปุ๊บ
ช่องป้อนข้อความ ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขเช่นไม่เอาผักตำแหน่งจุดแทรก
ผมอาจจะ ไม่ใส่ปูแล้วกันนะครับ
เครื่องหมายทับ ไม้มลาย ไม้มลาย มอม้า มอม้า สระอี สระอา สระอี รอเรือ สระอา เอก เอก ไม้ม้วน ไม้ม้วน สอเสือ สอเสือ เอก เอก หอพึ่ง ปอปลา ปอปลา ปุ่ม รายละเอียดเพิ่มเติม 4 สระอู สระอู พอพาน ดอเด็ก แคบหมูไร้มัน ต้นตำรับ Crispy Pork Rice Original
ผมเลือกไม่ ใส่ปูแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะ
29 บาท แคบหมูไร้มัน ต้นตำรับ Crispy Pork Rice Original
ตรงไหน ก็ได้ของหน้าจอด้านบนนะครับแล้วปัดขวามา
29 บาท รายละเอียด ช่อง รายละเอียดเพิ่มเติม
หาคำว่ารายละเอียดเพิ่มเติมหนึ่งนิ้วเคาะ2 ครั้งเข้าไป
รายละเอียดเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติม
คำว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะปิดโหมดการพิมพ์นะครับ
ไม่ใส่ปู ช่องป้อนข้อความ
แล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามาก็จะบอกจะเจอคำว่าไม่ใส่ปูนะครับปัดขวามาอีก
คลิกคลิกปุ่ม อาจเป็น 1 ปุ่ม อาจเป็นใส่ตะกร้า
เจอไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคำว่า
269บาท 200 ใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้านะครับเมื่อเจอคำว่าใส่ตะกร้าเสร็จแล้วใช้หนึ่งนิ้วเคาะ2 ครั้งเข้าไป
ใส่ตะกร้า
เสร็จแล้วนะครับ
ตำหลวงพระบางถาด
ต่อไปเป็นการสั่งนะครับต่อไปจะเป็นการสั่ง
269 บาท
สั่งใช้1นิ้วแตะมุมขวาล่างครับ
269บาท
ก็จะเจอคำว่าราคาเจอราคานะครับ200เท่าไหร่นะ
269 บาท
269 บาทนะครับสำหรับส้มตำถาดนี้นะครับโอเคหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ตะกร้าของฉัน
ไปดูที่ตะกร้าของฉัน ใช้1นิ้วเคาะ2ครั้งที่ตะกร้าของฉันครับ
ตะกร้าของฉันบาร์แบล็กปุ่มอาจเป็นไปได้ย้อนกลับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ โดยการใช้1นิ้วแตะด้านล่างระหว่างตรงกลางนะครับตรงกลางของด้านล่างนะครับ ด้านล่างหน้าจอนะครับแต่ว่าจะเป็นตรงกลาง อดีตโฮมนะครับ
ลดค่าส่งเพิ่มอีกขั้นเมื่อชำระเงินผ่าน LINE Pay Wallet รายการอาหารที่สั่ง
เขาจะบอกว่าลดค่าส่ง
ปุ่มกลางแจ้งรายการอาหารที่สั่ง
รายการอาหาร
สั่งอาหารเพิ่มปุ่ม
มีอะไรบ้างหนึ่งนิ้วปัดขวาไหม
1ตำหลวงปุ่ม
ตำหลวงพ่อบางนะครับมาจากลาว
ไม่มีการทำงาน แก้ไขปุ่มทั้งหมดภาพอาจเป็นวัดปุ่มค่าอาหาร
หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยจะไปดูโปรโมชั่นนะครับ
2 ค่าจัด 28ส่วนลด15 บาทจุดส่วนลดร้านที่ร่วมรายการ28 บาทจุด0ค่าจัดส่ง
ค่าจัดส่ง
28 บาทจุด 00ส่วน15
28 บาท
บาทจุด00ชำระด้วยแอปธนาคาร
ชำระด้วยแอปธนาคาร
282 บาทจุดภาพ ภาพ ภาพ
บวกค่าจัดส่ง
ภาพ
เป็น280กว่าบาท
ภาพปุ่มส่งฟรีดอกจันสำหรับสั่งร้านที่2อาทาชปุ่ม ส่งดูร้านที่ร่วมรายการอาทาชเมน
ส่งฟรีร้านที่2
ใช้ ชำระเงินโดย ใช้คูปอง
ตรงนี้นะครับตรงคำว่าใช้คูปองนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใช้คูปองหรือถ้ามีคูปองอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คูปองตรงนี้ได้นะครับหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเข้าไป
ใช้คูปอง close black ปุ่มอาจเป็นไปได้
แล้วหลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วปัดขวามา
คูปองใส่รหัสคุณมีคูปองส่วนลดทุกร้านอาหาร 20% off สูงสุด100 บาทขั้นต่ำ250 บาทใช้ได้ถึงวันที่31 สิงหาคม
ผมสามารถใช้คูปองนี้ได้นะครับถ้าผมใช้ส่วนลดตรงนี้
2568 โค้ดลับ
ก็จะลดลงมาอยู่ประมาณ50 บาทนะครับ50กว่าบาท ก็จะเหลืออยู่ประมาณ200กว่าบาทแต่ว่าผมไม่ใช้นะครับเนื่องจากว่า ผมยังไม่ต้องการ ใช้คูปองตอนนี้นะครับ
Close black ปุ่มคู close black close black ปุ่มอาจเป็นไปได้
ผมก็จะ close ออกมา
close black ใช้คูปองคูปอง
โดยการใช้ 1นิ้วปัดซ้ายมาจนสุดนะครับเจอคำว่า close ก็แตะ close ไปทีนี้1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอใหม่
รักโลกกับเราฉันต้องการซอสเครื่องหมายทับเครื่องปรุงถ้ามีฉันต้องการช้อนส้อมพลาสติก
เพื่อที่จะไปตรวจสอบวิธีการชำระเงินนะครับ
ลดค่าส่งเพิ่ม13 บาท
หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อย
ชำระเงินโดย
ชำระเงินโดยของผมเลือกไว้อยู่ที่ SCB Easy ก็คือแอปธนาคารนะครับ
SCB Easy ภาพ
ถ้าใครไม่มีเบื้องต้นนะครับแอปพลิเคชันจะเลือกเงินสดไว้ให้เรานะครับแต่ถ้าของใครไม่ขึ้นอย่างนี้ หรือมันให้เราเลือกนะครับ วิธีการชำระเงินก็เข้าไปตรงคำว่าที่ลงท้ายด้วยคำว่า
SCB Easy ภาพ
ภาพนะครับลงท้ายด้วยคำว่าภาพก็เคาะเข้าไปนะครับ
SCB Easy Line Pay Wallet
เพื่อที่จะเลือกประเภทการชำระเงินนะครับแล้วผมลองไปเลือกแบบเงินสดดูนะ
ภาพ ภาพ เงินสด
1นิ้วปัดขวาไปหาคำว่าเงินสดนะครับก็1นิ้วเคาะ2ครั้งไป
ทั้งห หมด 282 บาท.00 จุลภาคกรุณารับอาหารภายใน
หลังจากนั้นแตะ มุมขวาล่าง
10 นาที 282 บาท
มุมขวาล่างเขาจะบอกราคามาประมาณราคานี้ หลังจากนั้นใช้1นิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
สั่งเลย
เจอคำว่าสั่งเลย ถ้าเรากดสั่งตรงนี้หมายความว่าเราดำเนินการสั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้ทางร้านจัดการแล้วก็มีไรเดอร์มาส่งนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการสั่งอาหารด้วยแอปพลิเคชัน lineman ครับผม